ทว่ามองสบตากันคราวนี้ทำเอาผงะหงายแทบตกเก้าอี้ เมื่อในตาอันกลมโตมีเสน่ห์ของสาวออฟฟิศ กลายเป็นเบิกโพลงจนถลนออกมานอกเบ้า วิดวิดจะห้อยร่องแร่งอยู่รอมร่อ เดชบุญในแว่นนั่งเก้าอี้ติดกัน เอามือยันพนักเก้าอี้เฮียเก้งได้ทัน เลยไม่หงายหลังฟาดพื้นตีนชี้ฟ้า ในแว่นเป็นคนนิสัยดีรีบถามเบาๆอย่างเป็นห่วง
อดนอนมากหรือเปล่าให้เฮีย อยู่ดีๆ ก็ทำท่าหงายหลังตกเก้าอี้
คนรวยอย่างอัว กินอิ่มนอนหลับสบาย เอาที่ไหนมาพูดว่าอัวอดนอน
อ้าว ตะกี้นี้ถ้าผมเอามือยันไว้ไม่ทัน มีหวัง
คนร่างกำยำ นั่งเอนหลังใส่พนักพิงแรงหน่อย เก้าอี้ มันก็เสียหลักเป็นธรรมดา
อ๋อ ครับครับ